นี่วันนี้ก็ให้สัก3-4ข้อนะ ทุกคนตอนนี้เตือนเลยนะว่าทุกคนควรจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ AI นะครับ ให้จะลองเริ่มใช้ AI ได้แล้ว ผมเตือนเลยนะต้องทำแล้วนะ ทุกคนมันไม่ได้แล้วนะถ้าคุณจะตามช่องผมเนี่ยคุณจะได้ของดีๆตลอดเวลาถ้าคุณเชื่อฟังผม คุณจะเปลี่ยนชีวิตเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้มาเป็น นี่ สองคนนี้มาช่วยเป็นพรีเซนเตอร์เธอที่เธอเล่าให้ฟังอ่ะมาทีละคน ทีละคนเนี่ยมาก่อนเลย ที่เธอเล่าให้ฟังอะว่าเปลี่ยนชีวิตยังไงเนี่ยมา coaching นี่ทุกคนต้องมาฟังเรื่องนี้นะทุกคนเรื่องนี้คุณต้องฟังมันว้าวมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเริ่มตอนนี้เลยเริ่มตอนนี้เลย ก็คือ นี่นะก็มีลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งที่ชื่อแซมมี่เขาอยู่บาร์เซโลนาอยู่สเปนนะครับแล้วก็มา coaching กับผม เป็น private แล้วก็ story เดี๋ยวจะมีฟังก่อนเดี๋ยวจะมันมาก ชูรี่บอกโลกวันนี้สดใสจังค่าขอบใจมาก เรื่องนี้จะมันมากคือแซมมี่เนี่ยมา coaching กับผมนี่แซมมี่ยืนอยู่นี่อ้าวไปไหนละนี่แต่ก่อนไม่ได้สวยอย่างนี้นะแต่ก่อนนี่คือดูโทรมมากเลยแบบว่าผมมา coaching กับผมตอนแรก coaching แบบผ่านทางไกลไงผ่านจากสเปนก็ coaching ในซูมกันแล้วก็แบบว่า ตอนแรกมานี่ดูโทรมสุดๆแล้วก็ผมก็จะไหวไหมเนี่ยกูเหนื่อยมากแบบ coaching เขาเหนื่อยมากเลยแบบว่า ตอนนี้เนี่ยคุณเขาเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวจะบอกผลลัพธ์ก่อนผลลัพธ์คือตอนนี้เนี่ยภายในปีเดียวเนี่ยอยู่ใน top ทำงานประจำนะผมไล่ไปทำงานประจำแค่ปีเดียวที่สเปน ไล่ไปทำงานประจำแล้วเขาไปสมัครงาน ปีเดียวเนี่ยจากขึ้นไปอยู่ในระดับ top
ขึ้นไปอยู่ในระดับtop ranking ของคนที่มี salary สูงในประเทศสเปนค่ะ
เป็น salary คือเงินเดือนสูงในประเทศสเปน
ใช่ใช่ใช่
นะจ่ายภาษีแบบ top rate อะ rate สูงสุดอะจ่ายภาษี
สูงสูงสูงค่ะ
rate สูงสุดอะ คิดดูปีเดียวอะคนไทยอะในสเปนอะ
ใช่
คือแล้วตอนนั้นอะผม coaching กับเขาเนี่ยแล้วอาจารย์บอกว่าอะไร
อาจารย์บอกว่าแซมมี่พลังงานแบบใช้ไม่ได้เลยวิดีโอแบบมันไม่ได้อะไปหางานทำซะ
<laughs> คำเดียวบอกไปหางานทำซะ <laughs> แล้วคือตอนนั้น
ใช่
train มากี่นานละ
ตอนนั้น train มาน่าจะประมาณหนึ่งเดือน
1 เดือน
หนึ่งเดือนแล้วก็คือออกวิดีโอมาประมาณ น่าจะเรา50วิดีโอ
โอ้
แล้วใช่ทำมาเยอะแล้ว
โหขยันจริงๆ
แต่ว่าอาจารย์ก็บอกว่ามันไม่ได้อะหน้าตาดูพลังงานการพูดของคุณมันปิดการขายไม่ได้แบบเนี้ยไปหางานทำซะ
<laughs> แล้วตอนรู้สึกไงตอนแรก
โมโหอะ <laughs> โมโหอาจารย์มากแบบทำไมอาจารย์พูดแบบนี้อะ
<laughs> เออ
เออแบบได้ถ้าอาจารย์จะให้ไปหางานทำนะโอเคจะพิสูจน์ให้อาจารย์เห็นว่าอาจารย์อะคิดผิด
<laughs> แล้วเป็นไง
ทีนี้ก็
ภายในปีเดียว
ทีนี้ก็ภายในปีเดียวก็คือไปสมัครงานปรากฏว่าทำงานไปภายในปีเดียวคือรุ่งมาก ภายใน6 เดือนเนี่ยคือได้โปรโมทจากเป็นพนักงานเป็น engineer ปกติเนี่ยขึ้นเป็น team lead เลย
โอ้โห
คือแบบคือตกใจมากว่าเฮ้ยอาจารย์รู้ได้ไงว่าเราจะเติบโตที่นี่แบบ
เออ
อาจารย์เทพมากๆคือจากที่โมโหอยากที่จะพิสูจน์ให้อาจารย์เห็นว่าอาจารย์ผิดคือกลายเป็นแบบหน้าแตกแล้วก็จากนั้นก็คือแบบ surrender เลย คือแบบ
surrender surrender คือยอมแพ้ยอมเลยยอมเลย
ยอมแพ้ยอมยอมคือแบบ
ยอมใจอ่ะไม่ใช่ยอมแพ้ยอมใจอืม
อาจารย์ ใช่อาจารย์รู้ได้คือเหมือนอาจารย์เห็นอนาคตล่วงหน้าคือแค่มองหน้าคนอาจารย์ก็รู้แล้วว่าคนนี้มันต้องไปในทิศทางนี้ในแนวนี้ทั้งนั้นที่
อืม เออ
สามีหรือว่าคนอื่นในบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าเฮ้ยไปสมัครงานดิไปหางานทำดิไม่ยอมไม่ฟังเพราะว่ารู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเอง
เออ
แล้วก็พออาจารย์บอกว่าไปหางานทำซะที่จริงก็ไม่ได้เคารพอาจารย์นะคะแต่แบบโมโหอยากจะพิสูจน์ให้อาจารย์เห็น
นั่นแหละอันแหละอันแหละ <laughs> แล้วตอนนี้แบบว่าเขาดู happy มากแล้วก็แบบว่ามีความมั่นใจในตัวเองดูเติมเต็มในตัวเองนี่ผมภูมิใจในตัวเขามากถึงแบบว่ามาที่คือมันเป็นความคุ้มอย่างหนึ่งของการทำอาชีพของผมนะก็คือการ
ใช่ ใช่ ใช่
coaching การเป็นครู ซึ่งผมแนะนำให้ทุกคนครับทำนะ
ใช่
เพราะว่ามันคือเป็นรางวัลชีวิตอย่างหนึ่งนะเวลาเห็นแบบแซมมี่เนี่ยมาอยู่บาร์เซโลนาคุณคิดดูสเปนอ่ะอันนี้เขาบินมาจากสเปนมาอยู่สวีเดนกับผมนะมาช่วยผมโค้ชบินมาเลยนะเนี่ย
ใช่ มาช่วย
มาช่วยน่ารักมากแล้วคือเขาแบบก้าวหน้าระดับหนึ่งแล้วเขาวิดีโอของเขานี่โอ้โหสวยมากดีมากนะผมก็เลยแบบเฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยติวรุ่นต่อไปหน่อยเนาะคราวนี้เนี่ยประเด็นคือมันเป็นรางวัลอย่างหนึ่งนะเวลาเราเห็นคนหนึ่งได้เติบโตประสบความสำเร็จ
ค่ะ
คุณคิดดูปีเดียวอ่ะเขาเป็นวิศวะนะอย่าลืมบอกไป เป็นวิศวะแล้วบอกได้เลยประกาศเลยนะ วิศวะเวลาคุณอยู่ถูกที่คุณจะรวย นะอยู่คุณไปอยู่ในประเทศที่แม่งหิวโหยอ่ะประเทศสเปนยุโรปนี่โคตรจะล้าสมัยอ่ะใช่ไหมไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
คือทำงานไปได้ประมาณ3 เดือนหัวหน้ามาบอกเลยว่าเฮ้ยอยากได้ วิศวกรแบบเนี้ยแบบคุณเนี่ยรู้จักคนไทยคนอื่นอีกไหม
นี่วิศวะฟังดีๆใครเป็นวิศวะฟังดี
แบบ บอกว่าตกใจมากแบบคือแบบเหมือนยุโรปมันขาดแคลนมากค่ะแค่สมัครงานไปเนี่ยไม่ได้แค่ประเทศสเปนเท่านั้นที่เรียกให้สัมภาษณ์ทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีแถบ สวีเดนเองก็มี รวมถึงไปถึงเกาะอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยคือเขาบอกเลยว่าเอ้ยมาทำงานนะเราเดี๋ยวออกวีซ่าให้แบบนี้เลยใช่
ๆโอ้โห ฟังไว้นะทุกคนนะเนี่ยคลิปนี้นะใครไม่เชื่อนะตัดต่อไปให้เพื่อนๆหน่อยหนึ่งอาชีพที่มันรุ่งก็คือวิศวะวิศวะทางด้านไอที
ใช่ ใช่โดยเฉพาะไอทีเพราะว่าขาดแคลนมากคนทางแถบยุโรปเขาจะ
เนี่ยคนนี้เป็นวิศวะ
นิยมด้านแฟชั่นที่มีเสื้อผ้าซาร่าเคยเห็นไหมคะสถาปัตยกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า architecture ตกแต่งภายในเขาจะนิยมด้านงานพวกนี้แต่ว่าไม่มีใครอยากจะเรียนไอทีไม่มีใครอยากจะเรียนคอมพิวเตอร์มันเลยทำให้แบบขาดแคลนมากแล้วก็เขาต้องการทรัพยากรมากๆที่จะเข้ามาทำงานในจุดๆนี้
อืม อืมอืม อ๋อ อ๋อ แล้วประเทศไทยอะเยอะวิศวะพวกที่เรียนมาแล้วไม่ได้ใช้อ่ะเพราะเรียนมาแบบประดับบารมีให้พ่อแม่ น้องชายผมมึงกี่คนน่ะแม่งน้องชายผมหนึ่งคนเรียนวิศวะมาแต่มันไม่ได้ใช้เลยไปทำอย่างอื่นเลยนะครับประเทศไทยเพียบนะแต่ว่าถ้ามันในประเทศนี้ต้องการในแถบนี้ต้องการมาก ซึ่งตอนนี้เรากำลังทำใครเป็นวิศวะไปบอกลูกๆมาลูกมาลูกหรือใครก็ได้ น้องสาวน้องชายอะไรบอกมาเลย นี่ตอนนี้เรากำลังตั้งบริษัทนะจะเอาคนไทยเข้ามา
ใช่มา
เป็นไม่ต้องไปบินมาจากเมืองไทยอ่ะแต่เรา outsource ให้ประเทศไทย เข้าใจป่ะ outsource งานให้ประเทศไทยรับ
ค่ะ
job มาจากยุโรปแล้ว outsource งานให้ประเทศไทย วิศวะเมืองไทยรับไม่อั้นนี่เออนี่
ใช่ใช่ใช่ มันก็คืออยากจะได้ช่วยประเทศชาติเราด้วยและอีกอย่างหนึงก็คือมันเหมือน win-win ทั้งสองฝ่ายทั้งนี้เขาก็ต้องการคนแล้วก็ที่ประเทศเราก็มีทรัพยากร
ใช่เขาต้องการอย่างมากเขาขาดแคลนอย่างมาก แล้วประเทศไทยก็แม่งมีเนี่ยคนนี้เกือบจะตกเกือบจะไม่ได้ทำงานแล้วเนี่ยเกือบจะไม่ทำงานอะไรนั่งอยู่กับบ้านเนี่ยแล้วเขาก็แบบว่านั่งอยู่กับบ้านจนผมไล่ไปหางานทำอ่ะจนรุ่งเลยอ่ะ
ใช่
<laughs> จบวิศวะจุฬามาเธอคิดดูนั่งอยู่กับบ้านอ่ะ
จนลุง ได้เงินเดือนเยอะมากจนแบบไม่อยากทำคลิปแล้วขี้เกียจ
อันเนี่ยอันไหนมีมันเงินเด็กๆอะทำคลิปเงินเด็กๆนี่เงินเดือนฉันเยอะนี่ใช่เปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
เอ
มันสบายด้วยเพราะว่าทำงานที่ยุโรปเนี่ยมันทำแค่
อ
จริงๆก็แค่6 ชั่วโมงเท่านั้นเพราะว่าเขาพักเที่ยงให้ตั้ง2 ชั่วโมงเต็มๆตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสองก็คือได้พักเที่ยงเต็มๆใช่
โอ้โห
แล้วก็ปีหนึ่งก็มีวันหยุด30 วันก็เลยก็ไม่ต้องทำชิลเลย
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ค่ะ
โอเคโอเค
ใช่ค่ะ
นั่นแหละเขาเลยดูเติมเต็มมากเลยคนนี้ไม่ดูขาดแคลนเลยแต่ก่อนที่ผมเจอผมพูดคำว่าไปหางานทำซะเขาดูขาดแคลนมากเขามันจะขายอะไรไม่ได้เลยในจอ
ใช่
เพราะว่า เขาดูเหมือนขาดเงินอ่ะเข้าใจป่ะแต่ตอนนี้เงินเต็มเต็มเต็มบัญชีละตอนนี้เงินเต็มบัญชีแล้วสบายมาก
ใช่ค่ะใช่ มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาเยอะมากแล้วก็เติบโตที่นี่แบบก้าวกระโดดตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยก็คือเก่งอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ก้าวกระโดดมากถึงขนาดนี้ค่ะคือ
แล้วฝรั่งยกย่องอะใช่ไหมล่ะ
ใช่คือเป็นหัวหน้าฝรั่งมีลูกน้องมันฝรั่งหมดเลยแล้วก็เป็นหัวหน้าผู้หญิงคนเดียวด้วย
นี่ ทีหลังเธอต้องถ่ายรูปไหมคนไทยดูคนไทยจะ ภูมิใจมากเวลาเธอยืนคุยแล้วมีฝรั่งล้อมรอบนะเธอต้องถ่ายรูปไหมดูแล้วบอกนี่ลูกน้องฉันโอ้โหคนไทยแม่งจะสู้ฮกอ่ะ
ใช่ ใช่ ได้ สุดยอด
เขาทีหลังไปถ่ายรูปมา
คือรู้สึกภูมิใจมากอะจนไม่อยากจะทำคลิป
<laughs> ถ้าใครอยากจะมาลงเป็น group coaching แบบนี้เหมือนกับแอนนี่ทำนะครับ ผมจะทำที่ภูเก็ตที่เวียงจันทร์แล้วก็กรุงเทพนะครับ แล้วก็ออสเตรเลียมี 4 ที่นะ นี่ world tour นะเว้ยตอนนี้อยู่สวีเดนนะ จะไป world tour ที่
ยอด
ซิดนีย์นะครับ แล้วก็ไปที่ ภูเก็ต กรุงเทพแล้วก็เวียงจันทร์นะครับสี่ที่สนใจนะครับ ติดต่อทีมงานของผมได้เลยนะครับ เป็น group coaching รับไม่เกิน 4 คนนะ ทุกคนจะได้การช่วยจากทีมงานของผมและผม แล้วก็ทุกจะพูดง่ายๆลุมคุณนะลุมคุณปรับเพจปรับทุกอย่างปรับแบรนด์ปรับวิธีการคิดปรับอะไรแล้วช่วยคุณหาตังค์ได้ คุ้มมากเลยนะครับ คุ้มไหม
คุ้มสุดๆเลยค่ะแค่ไหนก็คุ้มค่ะสุดยอด
<laughs> โอเคนะครับราคา3วันนะครับ270,000 บาท ราคาต่อ1วัน 100,000 บาทนะครับ100,000 บาทต่อ 1 วัน 3 วัน 270,000 บาทนะครับ ใครสนใจรีบลงทะเบียน มีราคา 1 วัน 2 วัน 3 วัน ถามทีมงานของผมนะครับ แล้วเรามาเจอกันนะครับ เจอบัณฑิตคุณชีวิตเปลี่ยนแน่นอนนะครับเมื่อคุณจะไม่มีทางเหมือนเดิม คุณจะรวยขึ้น คุณจะเปลี่ยนชีวิต ผมจะฟันธงให้ว่าคุณจะต้องไปทางไหน ผมจะฟันธงแล้วผมจะพูดแบบตรงๆ ไม่มีการมานั่งเกรงใจนะครับ ผมรู้ว่าอะไรดีสำหรับคุณมาเลยนะครับ เรามาเจอกัน ผมบัณฑิต อึ้งรังษีขอลากันไปก่อนนะครับ นี่ติ๊กกี้บอกคุ้มสุดๆ ติ๊กกี้ก็มาเรียนไปเรียนพระมีมาเรียน private coaching เหมือนกันพิซซี่ก็มาเรียนเหมือนกัน นี่มาเป็นหน้าม้าให้หมดเลยนะเนี่ย แต่เขาไม่ได้จ่ายงานนะเขาทำเขาพูดเองเขาพูดจากใจจริงของเขาเองนะครับ
ใช่ใช่
ขอบใจมากนะครับทุกคน บ๊ายบาย